สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม ธรรมะหนึ่งนาทีคลิปนี้นะครับ เสนอตอนความทุกข์สามประการครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเป็นทุกข์สามอย่างนี้ สามอย่างเป็นไฉน คือ หนึ่ง ความเป็นทุกข์เกิดจากความไม่สบายกาย คือไม่สบายในรูปหรือกาย เช่น ร้อนไป หนาวไป สอง ความเป็นทุกข์เกิดจากสังขาร คือจิตปรุงแต่งทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นต้น สาม ความเป็นทุกข์เกิดจากความแปรปรวน คือแปรปรวนของรูป หรือกาย เช่น แก่ลง ผมงอก เป็นต้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปด เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละความเป็นทุกข์ สามอย่างนี้แล พึ่งตน พึ่งธรรม นำชีวิตออกจากทุกข์ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ